สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดีแบบบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด่นมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยนะคะ เป็นสูตรบำรุงผมนะคะ เพื่อนสาวๆท่านไหนที่มีผมเสีย ผมชี้ฟู ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ แล้วสูตรนี้เขาก็จะไปบำรุงรากผมด้วยนะคะ ลดการขาดหลุดร่วง ช่วยขจัดรังแค ช่วยขจัดความมันหรือว่าความคันบนหนังศีรษะของเราได้ดีเลยนะคะ พูดง่ายๆก็ตอบโจทย์ทุกปัญหาสภาพเส้นผมนั่นเองนะคะเพื่อนหลังจากที่เราทำ 1-2 ครั้งแล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างเลยว่าผมของเรานั้นดีขึ้นจริงๆนะคะเพื่อนหลังจากเราทำแล้วเราก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดีแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะเราทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะ เราไม่ต้องไปเข้าซาลอนหรือว่าไปซื้อสปาแพงๆหรือว่าไปอบไอน้ำแพงๆเลยนะคะเพื่อนทำเองได้ด้วยที่บ้านด้วยงบไม่กี่บาทเราก็จะมีผมสวยสุขภาพดีแล้วนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกก็เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เพื่อนแป้งข้าวโพดนี้ก็จะขจัดความมันบนหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมของเราได้นะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเราเปล่งประกายไม่ชี้ฟูทำให้ผมของเรานุ่มลื่นนะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำกะทินะคะ ถ้าใครจะใช้กะทิสดก็ดีเลยนะคะ แต่ ใครสะดวกสบายเป็นกะทิกล่องก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ก็จะมีสารอาหารและไขมันโปรตีนต่างๆนะคะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นไม่ชี้ฟูกัน ไม่ชี้ฟูไม่พันกัน และก็มีน้ำหนักนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอากะทิกับแป้งข้าวโพดละลาย ผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ บีก็จะใส่ไปมันมีอยู่ประมาณครึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆบีก็จะใส่ไปหมดเลยเนาะ แล้วก็ละลายให้เข้ากันดีเลยนะคะเพื่อน หลังจากนั้นเราก็จะไปต้มตั้งไฟนะคะเพื่อน หลังจากเรา ต้มแล้วนะคะเพื่อนๆตั้งไฟแล้วนะคะเราจะต้มไปสักประมาณ 3-5 นาทีพอเวลาน้ำเขาร้อนแป้งเขาสุก แล้วก็จะเหนียวเป็นเนื้อครีมแค่นั้นก็พอนะคะ หลังจากที่เราได้แป้งเรามาแล้วนะคะเพื่อนเนื้อเขาก็จะเหนียวเหนียวเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไป เราก็จะมาเพิ่มเป็นน้ำผึ้งนะคะเพื่อนน้ำผึ้งนี้เขาก็จะไปชะล้างสิ่งสกปรกตกค้างตามรูขุมขนหรือว่าเส้นผมของเราได้ดีมากๆนะคะ แล้วเขาก็เพิ่มความ ชุ่มชื่นให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราได้เป็นอย่างดีนะคะบำรุงเส้นผมได้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับน้ำผึ้งของเรานะคะ ใส่ไปตามปริมาณที่เราต้องการเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะเพิ่มเป็นมะนาวนะคะเพื่อนมะนาวนี้เขาก็จะมีกรด AHA ลดความคันบนหนังศีรษะขจัดรังแคสิ่งสกปรกตกค้างนะคะแล้วก็บำรุงเส้นผมทำให้ผมของเรายืดตรงนะคะไม่ชี้ฟูไม่พันกันนะคะเพื่อนขอโทษขออภัยนะคะ แล้วก็ใส่ไปตามปริมาณนะคะเพื่อน ต่อไปแล้วก็จะมาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราด้วยน้ำมันเปลือกส้มนะคะบีได้พาทำบีได้พาสกัดไปแล้วนะคะเพื่อนถ้าใครต้องการอยากจะทำนะคะสามารถย้อนไปดูได้ที่เพลย์ลิสต์น้ำมันสารพัดประโยชน์นะคะทำง่ายๆเราสามารถทำแล้วก็เก็บไว้ใช้นานไร้สารเคมีด้วยนะคะเขาก็จะไปบำรุงรากผมแล้วก็หนังศีรษะของเราได้ดีค่ะเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราได้นะคะเพื่อนๆทำให้ผมของเราไม่ชี้ฟูทำให้ผมของเรายืดตรงมีน้ำหนักนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันเปลือกส้มนะคะเพื่อนๆก็ใช้น้ำมันตัวอื่นแทนไปได้เลยนะคะใช้แทนกันได้นะคะเราเป็นสูตร DIY นะคะเพื่อนแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะสูตรนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนคนส่วนผสมให้เข้ากันดีให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ หมักลงบนหนังศีรษะของเราได้เลยนะคะ หลังจากเราได้ทรีทเมนต์ของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสวยเนื้อสวยมากๆเลยค่ะสรรพคุณเยอะแยะทำให้ผม ตรงมากๆเลยนะคะเพื่อนบีอยากให้เพื่อนๆลองค่ะไม่ได้โม้นะคะเพื่อนๆดีจริงๆเนาะขั้นตอนง่ายๆก็อย่างที่บีบอกทุกคลิปนะคะบีก็ได้ไปทำความสะอาดผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนถ้าใครที่มีผมมันจนเกินไปก็ไปทำความสะอาดล้างสิ่งสกปรกตกค้างออกก่อนนะคะแล้วก็เช็ดให้หมาดๆนะคะค่อยมาลงทรีทเมนต์นะคะ แล้วถ้าใครที่มีผมสะอาดอยู่แล้วก็พรมน้ำมาหรือว่าใช้ป๊อกกี้ฉีดผมให้ทั่ว ผมของเรานะคะเพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมค่อยมาลงทรีทเมนต์นะคะแล้วทรีทเมนต์ของเราก็จะซึมซับเข้าไปในเส้นผมเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อนเดี๋ยวขั้นตอนง่ายๆแบบนี้บีขออนุญาตทำให้ดูก่อนนะคะบีคิดว่าหวังว่าทุกคนทำเป็นละค่ะเพื่อนเนาะแค่ชโลมลงไป ในเส้นผมของเราเท่านั้นเองนะคะเพื่อนเนาะ ก่อนอื่นเราก็แบ่งผมนะคะ ง่ายๆเดี๋ยวบีขออนุญาตทำให้ดูข้างหน้านะคะจะได้เห็น ชัดๆนะคะ ทรีทเมนต์ของเราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชโลมลงไปเลย แล้วก็ดึงดึงดึงเขาให้ทั่วบนหนังศีรษะ เห็นไหมคะ <laughs> แล้วก็ดึงดึงเขานะคะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้สามารถอบไอน้ำได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่มีหมวกอบไอน้ำหรือว่าเครื่องอบไอน้ำคือสุดยอดมากๆนะคะ เนี่ยดึงแค่ 2-3 ทีแค่นี้ก็มีความรู้สึกแล้วว่านุ่มมือมากๆนะคะเพื่อนผมของเรานุ่มมากๆนะคะ ดึงแบบนี้นะคะ พยายามใส่ตั้งแต่โคลนจดปลายนะคะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่เราได้ชโลมจนทั่วบนหนังศีรษะดีแล้วนะคะ เพื่อนก็เก็บผมขึ้นนะคะ เก็บผมขึ้นติดกิ๊บให้เรียบร้อย แล้วก็คลุมด้วยหมวกอาบน้ำถ้าใครที่มีหมวกอบไอน้ำหรือว่าเครื่องอบไอน้ำก็สามารถอบได้เลยนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ 30 นาที ถ้าใครใช้หมวกถ้าใครไม่มีเครื่องอบไอน้ำหรือว่าหมวกอบไอน้ำก็ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆเพื่อจะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะเนาะสูตรนี้ ก็ง่ายๆอย่างที่บีบอกบีแนะนำทุกคลิปนะคะเพื่อนหลังจากครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกตินะคะ แล้วสามารถใช้ได้ทำได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะเพื่อนๆสูตรนี้เป็นสูตรดีมากๆบีอยากให้ลองนะคะ ไม่ได้โม้นะคะเพื่อนๆทำเองใช้เองดีจริงถึงบอกต่อนะคะ ดีแน่นอนค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็จะมีผมที่สลวยสวยงามไม่ชี้ฟูไม่พันกันแถมตรงเงาอีกด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะ ถ้าใครที่มีผมเสียมากๆก็สามารถทำสูตรนี้ได้เช่นกันนะคะเขาก็จะไปบำรุงล้ำลึกนะคะเพื่อนๆบีคิดว่าคลิปนี้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปนะคะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย